กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song ครับ
ครับ
ครับคำว่าไปรษณีย์มีการบัญญัติศัพท์ขึ้นในภาษาไทยนะครับ โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช ที่ทรงมีความสามารถในด้านอักษรศาสตร์อย่างมากนะครับ ทรงได้รับความไว้วางใจพระหะ อ่า พระทัยนะครับ จากเจ้านายให้ทรงช่วยบัญญัติศัพท์ขึ้นในภาษาไทยเพื่อทดแทนการใช้คำในภาษาอังกฤษที่มักพบอยู่ในการเรียกชื่อสิ่งของหรือว่าวิทยาการใหม่ที่สังคมไทยแลกรับเข้ามาในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า เป็นต้นมา เช่นคำว่าไปรษณีย์นะครับ ที่รู้จักกันเรียกตามศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ post คงเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นไปได้นะครับว่าคำว่าบุรุษไปรษณีย์เนี่ยคงถูกเรียกตามคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ post ที่แปลว่าไปรษณีย์แล้วก็ man แปลว่าบุรุษผู้ชายอะไรอย่างนี้ ก็เลยเป็น postman เราก็เลยเรียกเหมือน อ่า แปล
ครับ
นะครับ เป็นบุรุษไปรษณีย์ไปอะไรประมาณนี้นะฮะ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่รายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เวลาของทางรายการได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ